วันนี้เวลา 16:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาไปยังวัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อเสด็จเข้าพระวิหารหลวงทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีศากยมุนีและภาพพระสุนทรีวาณีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารหลวงไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2565 วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2350 เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาสและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตที่อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยแต่สิ้นรัชกาลก่อนที่จะประดิษฐานเป็นสังฆารามจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นรัชกาลก่อนการก่อสร้างจะแล้วเสร็จ จนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าการสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา71รูปสามเณร13รูป เวลา 17:19 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2565 ณ พระอุโบสถวัดโสมนัสวิหารเป็นวัดที่สอง โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงกล่าวบทสวดมนต์จบ3หนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิม ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เพื่อพระราชอุทิศแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี เป็นศิลปสถาปัตยกรรมแบบไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ภายในพระอุโบสถและพระวิหารมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกเรื่องอีเหนาที่สอดแทรกปริศนาธรรมคำคติสอนใจไว้ในทุกผนัง และมีเรื่องราวของชีวิตชาวบ้านในยุคนั้น ปัจจุบันสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 58 รูปและเณร 6 รูป